ไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอคังคอ งองูงอ จอจานจอ ขอคิงขอ ทอช้างทอ ทอโซ่ทอ ทอพุทโธนอ
ชอเชอชอ
ทอเชอทอ อหญิงยอ ทอนบดอรอ ทอพุตากอ ทอถาถอ ทอโททอ ทอพุทธทอ นอเนนอ นอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ
ถอถุงอยู่ไหน ชี้ดี
ถอถุงอยู่นี่
ถอถุงอยู่นี่ข้างบน
ทอถุงถอ ทอโททอ ทอหาทอ
เออ
เนอ ทอ
ทออะไร
ทอทอทอ
ทอธง
ทอธงทอ โอ้ ทอหนูนอ เอ้า ทำไมไม่ออก
เธอ อ่านใหม่แต่
กอไก่กอ ขอไก่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอคังคอ งองูงอ จอจานจอ ถอถุงถอ ทอทอทอ
ดังๆ ลูก
ทอโททอ ทอบันเทอทอ ทอบันเทออยู่ไหนอ่ะ
เอ้า เมื่อกี้หนูชี้ตรงไหนอะ ชอเชออะ
กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอคังคอ งองูงอ
เจ็ด
จอจานจอ ปิด ถอถุงถอ ทอช้างทอ ทอโซ่ทอ ทอบันเทอทอ อหญิงยอ ทอนุบาลอ ทอโบตักทอ ทอทอทอ
เฮ้ย
เฮ้ย เอ เอ บีบา ซีเกอร์ ดีเดอร์ อีเอ เอฟ อีเกอร์ เอไอ เจ เค เอล เอ็ม อาร์ อาร์ โอ อาร์ พีบา คิวเกอร์ อาร์ เอส อาร์ อีเกอร์ ยูอาร์
ยูอาร์อยู่ไหน
ยูอยู่ไหน ยูอาร์อยู่นี่
อ่ะ ไปต่อ
ยูอาร์
นี่ ยูอาร์
ยูอาร์ วีเวอร์ เอาไปเยอะเวอร์ เอ็กเซอร์ วายเออร์ ซีเกอร์ ไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอคังคอ งองูงอ จอจานจอ ถอถุงถอ ทอช้างทอ ทอโซ่ทอ ทอบันเทอทอ ทอหญิงยอ ทอดอรอ ทอพุทธทอ ทอถาทอ ทอโททอ ทอพุทธทอ ทอเทอทอ ทอ ทอเด็กรอ ทอเต่าทอ ทอถุงถอ ทอหนูถอ
ถูกแล้ว
ทอหาถอ
เออ ถอถุงอะไร ตัวอะไร
ทอถุงถอ
ทอ ทอ ทออะไร ทออะไรดู
ทอ
ทออะไร ทอนะ
ถอ ทอ
เออ
ทอธงทอ
เออ
กอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอผึ้งผอ ผอผาผอ พอพานพอ พอบนพอ พอพอ มอม้ามอ ยอยักษ์รอ รอเรือรอ รอลิงรอ วอแหวนวอ วอลาถอ วอลาถีถอ อเรือถอ อหีบหอ อาจุฬาอ ออ่างอ องูงอ อยูดู
เอาใหม่ กออากาก่อน กออากา
ออากา
ขออาขา
ออาขา
ขออาขา
ออาขา
ขอ
ขอ
ขออาขา
ออาขา
ตออาตา
ออาตา
ปออาปา
ออาปา
พออาพา
ออาพา
พออาพา
ออาพา
ยออายา
ยออายา
สออาสา
สออาสา
มออีมี
ออีมี
ยออีดี
ออีดี
ตออีตี
ตออีตี
ปออีตี
ปออีตี
ตีข้างล่าง ปออีปี
อปีปี
ปออีปี
ปออีปี
ปอ
ปอ
อี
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 ปออีปี
อปีปี
มั่วชะมัด ปออีปี
ออีปี
ปออีปี
ออีปี
ปอ
ปอ
ปออี
ออี
ที
ที
สออีสี
สออีสี
ถออีถี
ถออีถี
งออูงู
องูงู
ดออูดู
อดู
ดออูดู
ออูดู
ดอ
ดอ
อู
ดู
อู
อู
ดู
ดู
ดออูดู
อดูดู
ดอ
ดอ
อู
อู
ดู
ดู
ดออูดู
ออูดู
อมาจากไหนแล้วดอ
ดอ
อู ดู
ดู
ดออูดู
อดูดู
มั่วจังมาละ
เอาไป
เอาใหม่เปลี่ยนตัวปออูปู
อปูปู
ปออูปู
ออูปู
รออูรู
ออูรู
อ่ะคออูคู
ออูคู
คออูคู
ออูคู
ชออูชู
อตูชู
ชออูชู
ออูชู
หออูหู
ออูหู
กอเอเก
อเอเก
สอเอเส
อเอเส
ทอเอเท
อเอเท
ลอเอเล
อเดเล
วอเอเว
อเอเว
หอเอเห
อเอเห
ฮอเอเฮ
อเอเห
ใช้ได้ยังผ่านยังครับ
อันนี้
ออาอา
อาอา
ดออูดู
ออูดู
กออากา
ออากา
ตออีตีงออูงู
องู
อาดูกาตีงู
อาอูกาตีงูเอ๊
เยี่ยมยังเยี่ยมยังเอาอีกเหรอลูก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องหัวอาอาอา
สระอาลากข้าง
อาอาข้างอาอีไม่มีขีดอาอีมีหนึ่งขีดอาอุกลมๆเออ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 มีสองขีดอาอูตั้งมาอาอูมันไม่ไม้อาแอะนี่ไงกับอา
สระเอนี่ค่ะแล้วสระอะไรต่อ
ละโอแอ
แอ สระเอขอโทษสระเอ
อาเอ็นมีขาเดียว
เออ
อาโอ
สระแอะ
อาแอะ
มีแอกับอะ
เอเอกับ
แอ
แอ
แอกับอะ
เอเอกับอะ
สระอะไร
อาละอะ
แอ
เอ
มีอะไร
ขอขา
อ่ะต่อไปสระโอ
โอเอโอ
มีโอกับอะถูกต้อง
โอกับอะ
อ่ะสระอะไร
อาโอมีหนึ่ง
โตโตโตเหรอ
โตโต
อ่ะ
อาแอเอกับอะ
สระอมีอะไร
มีโอกับอะ
มีเออาอะ
เออาอะ
สระอะไรลูก
อาอะ
ไม่เล่นสระอะไร
เออ
สระอ
อ
สระอเป็นยังไง
อ
ขออยู่หลัง
ขออยู่หลัง
สระอะไรสระอะไร
เออเออมีของ
สระอสระเออสระเออไปหมดแล้วแม่เอออะไรต่อ